แล้วเดี๋ยวอันนี้ไปถุง
บางทีบี้อย่างผมเนี่ยก็จะเจออะไรมากกว่า
อืม
นี่เจอแล้ว เนี่ยล้างออกให้หมดครับ
อ๋อลูกใหญ่ มีเม็ดเม็ดเดียวพี่สมบัติ
เออคุณสมบัติต้องเอาตะแกรงร่อนมาเนี่ย
จริง ๆ มันต้องมีครับ แต่มันไม่มี
เราทำแบบธรรมชาติบ้านเราเลยค่ะ
ให้ป๊าป๊าไปวิ่งไปตะแกรง
มีแม้ตะแกรงตะแกรงขนมจีน
ตะแกรงขนมไอไอในครัวให้อัน
อยากให้
แกงขนมจีนเอามา
คือ
เอาทีที
คือวันนี้เราทำเท่าที่มีต้องขอโทษที
เรามองไม่เห็น
ใช่
ไม่ได้ใส่แว่น
เหตุผลเพราะว่าผมคุยกับคุณฝุ่นว่าเรามาทำเรื่องเม็ดพันธุ์ดีไหม
อืม
นี่คุยตอนผมอยู่บน เอ็ม แปดสิบเอ็ด คุณฝุ่นบอกโอเค พร้อมผมมีเม็ดเตรียมมาในใจแล้ว ก็เลยว่าทำแบบฉุกเฉินนิดนึง
นี่เม็ดหนึ่งต้นหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ใช่ปะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องทนุถนอม
เม็ดละต้นครับนี่ไงฮะ
อ๋อมีเม็ด
ไหนคุณฝุ่นไว้ตรงไหนจ๊ะอ่ะสามผมอยากให้ให้แต่ละคนที่อยากได้เอากลับไปด้วย ที่บ้านผมมีแล้วเอามาเสริมมาหลังได้อันนี้ครับ ต้องล้างคุณฝุ่นเนาะต้องล้างเมือกที่หุ้มให้หมด
อืม
อ่าแค่นั้นเอง มันไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วก็ไม่อยากให้คิดว่าการเก็บเม็ดพันธุ์มันเป็นเรื่องผิดปกติ มันเป็นเรื่องวิถีเราสมัยดั้งเดิมครับ
ไม่กล้ากินมะละกอไปนานมากเลย เพราะว่าตัดต่อสายพันธุ์
อ่าพี่ไม่ต้องห่วง ได้จ้ะ
โอ
โอ้
เค
เนนเอามาให้
อ้าวปรบมือให้หน่อยเนนเอามาให้อ่ะ
เยี่ยมเลย
อะไรพี่เจ
เอามาเดี๋ยว
ทีนี้ถ้าใครอยากไปก็คือไปล้างเนี่ย
ยังไงคะ
จริง ๆ แล้วเราใช้น้ำฉีดเนาะ
ปลาล้าง
ฉีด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 สักแป๊บเดียว
แล้วล้างได้ปะ
เอ่ออันนั้นเยอะไปค่ะพี่ต้องเอา
อ๋อละลายก่อน
เอาที่มือพี่เนี่ย เอาที่
เอาที่
เอาที่เนี่ย
อ่า
เยอะไป
ใช่ต้องเอาเม็ดเม็ดมัน
โอเค เดี๋ยวพี่ทดลองก่อนนะ
ไม่เอาถุงถุงเนี่ยได้แล้วได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวได้ได้ได้หนู
นี่เนี่ยมา
แล้วเอาใส่ในนี้ใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวเอา
ใช่ครับพี่
มะละกอต้องเอาเมือกออก
เดี๋ยวพี่ทดลอง
เดี๋ยวเราก็ไปล้างออก
มันเป็นอะไร
คืออะไรก็แล้วแต่ที่หุ้มเมล็ดทั้งหมดล้างให้หมดฮะ
อันนี้จะเป็นแบบเปียก อันนี้แบบแห้ง
จ้ะ
แต่มะเฟืองนี่มันออกลูกทั้งปีนะ
อันนี้ออกลูกทั้งปี
ใช่ใช่ผมแถวข้างบ้านมันมีแล้วผมไปแอบเด็ดมากินบ่อย
เอามาทำไอ้นี่ได้นะคะมะเฟืองหน้าใส
ๆทำกัมพูชาก็ได้ใช่ไหม
เอาจากคอมพูชาแล้วก็มา
นี่นี่อีกเม็ดนึง
ทา
อ่าโอ้
ตรงนั้นน่ะเอามา
เก่งมากเนาะ
ทาหน้าแล้วหน้าจะใส
จริงเหรอนะฮะ
จริง
ไหนพี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วถ้าทำทำ
เหรอ
cider ทำอะไรตรงฝ้า
ตรงฝ้าข้างบนน่ะนั่นแหละเอามาทาหน้า
อ่าเห็นไหมเนี่ยแลกเปลี่ยนความรู้กันเนี่ย
เราต้องทำให้มันขึ้นเป็นสกูบี้ขึ้นมาก่อนอย่างนี้ป่ะ
ใช่
ไม่
ไม่ค่ะ
มันมันจะอยู่ที่
นั่นไม่ใช่สาระาระคืออย่างนี้ครับ
ส
จริงๆอ่ะจริง ๆ เวลาเราหมักอ่ะมันจะไปเกาะฝา
อ่า
เขาเรียกหยดน้ำที่มัน condense
อืม
อ่า
อืม
condense ก็คือกลั่นตัว
อืม
เราก็เอา
สำลี
อ่าสำลีอย่างที่คุณขุนว่า หรือถ้าอยากเก็บก็ใช้ syringe ดูดดูดูดูแล้วก็ไปเก็บอะไรไว้ก็ได้
อืม
แล้วก็เอามาใช้
เราก็เปิดแล้วก็เอาสำลีแล้วเราก็เอาทาเลย
อ๋อเหรอ
ที่เธอพูดมาเดี๋ยวนั้น
มันจะออก มันจะออกเปรี้ยวๆมีกลิ่นเปรี้ยวๆไหม
อ๋อมันมัน condense แล้วไม่ไม่
ใช่ไหมไม่เหรอ
ไม่ครับ มันเหมือนมันทุกกันแล้วอ่าใช่
น้ำ
เราก็จะปาดถังค่ะแล้วเราก็ปาดหน้าตัวเอง
เออที่ทำได้เนี่ยที่ทำถ้าทำเป็นกรณีนี่นะเขาเรียกว่ามันเป็นมันเป็นโทนเนอร์เนาะโทนเนอร์ธรรมชาติเนี่ยทำได้สามตัวตามที่แนะนำคือหนึ่งตะลิงปิง
อืม
สองอันนี้
อืม
แล้วอะไรอีกตัวหนึ่งคล้ายๆกัน ให้นึกให้นึกหนึ่งมะเฟืองสองตะลิงปิงอะไรอีกตัว
มาดัน
เออ
เก่งมาก
ใกล้เคียงกัน
อืมกำลังจะบอกมะกรูด
แต่ว่ามะมะเฟืองเนี่ยนะ
ที่หน้าหมูใส่ทุกวันนี้ก็เพราะมะตะลิงปิงมะเฟืองมะดัน
ไม่ เพราะว่าสามีดันค่ะดันออก
ใส่แพ็คในใส่ถุงใส่อะไรก็ได้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้อยู่ได้หนึ่งปี
เอาต้องเอา
เดี๋ยวเราเอานี้ไปล้าง
คือการเก็บแบบเนี้ยอันอันเนี้ยต้องต้องเรียนให้ทราบว่า ตอนหนึ่งอย่าไปตากแดดเด้อ
ห้ามตากแดด
ตากในที่ร่ม
กรอบ
พูดง่ายๆตากในที่ร่มพูดอย่างนี้กันแล้วกัน อย่าโดนแดด ถ้าโดนมันโดนแค่แดดช้าได้แป๊บหนึ่ง
อืม
เพราะว่ายิ่งโดนแดดมากเท่าไหร่อัตราการงอกลดลง
มันจะแห้ง
และวิธีเก็บรักษาก็ต้องแห้งเสร็จแล้วก็ต้องเก็บในตู้เย็นอย่างที่คุณที่ว่า แต่ถ้าคนโบราณอ่ะเขาเขาเก็บเขาไม่ได้คำนึงว่ามันจะอัตรางอกเท่าไหร่แต่เขาเก็บเป็นจำนวนมาก แล้วแต่ฟุกเขาก็ใช้วิธีไว้ในครัวแขวนอ่าถ้าถ้าเป็นบางอย่างก็เก็บไว้ในโอ่งนั่นแหละแต่ว่าในครัวเพื่ออะไรไล่แมลงไล่อะไรก็ทำปะเหมือนคนกะเหรี่ยงอะครับ
มันมีควัน
ใช่ใช่แต่ว่าวิธีนั้นไม่ได้ดีที่สุดสมัยที่พี่โจนทำเนี่ยแกมาเก็บใส่ตู้เย็นเลย เหมือนมะละกอใส่ตู้เย็นเก็บได้สองถึงสามปี
คุณสมบัติออกมาอย่างนี้แล้วครับ
เยี่ยมมากพวกเรามาดูถ่ายรูป
มาเลยครับ
นี่เก่งมากเนี่ยเอาทำอย่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวคุณปุ่นพาเพาะได้เลยครับ เพื่อจะได้จบ process เผื่อพี่น้องเราต้องไปกลับไป ถ้าผมแนะนำนะ ใส่ สอง เม็ดครับ แล้วเดี๋ยวถ้าต้นไม่แข็งแรงเราค่อยดึงออก
อืม
หมายถึงว่าถุงละ สอง เม็ดแก้วละ สอง เม็ดกระถางละ สอง เม็ดงั้นเวลาเพาะมะกอทำเหมือนกันคือ สอง เม็ดเหมือนกัน
ฝรั่ง
บางคนบอก หนึ่ง เม็ดได้ไหม
ฝรั่ง
เออหนึ่งเม็ดก็ได้ไม่เคยผิดหรอก
ใส่ในแก้วนี้เหรอ แก้วนี้เนาะ
สองเม็ดเผือก
ใช่แล้วต่อ
อ้าว
เผื่อตุยเผื่อเผื่ออ่อนแอแต่ถ้าเกิดมันแข็งทั้งสองต้นก็ดึงออกต้นเลยบางคนบอกว่าฉันจะปลูกทั้งสองต้นในแก้วเดียวได้ไหมก็ไม่ได้ผิดไม่มีอะไรผิดเลย ที่บ้านผมเนี่ย
เอาหมดเลยไหม
หลุมเดียวกันปลูกทั้งยางนาต้นตะพริกในหลุมเดียวกันผิดไหมแต่คนมาบอกผิดแต่ผมก็เห็นมันโตครับ
ไม่เอาเหรอ
สูงกันได้สี่สิบเมตร
ไอ้พวกนี้นะเดี๋ยวเราไป
คนละพันด้วยอยู่หลุมเดียวกันครับขุดที่เดียวเจาะเดียวถามว่าผมทำเพื่ออะไรเรียนรู้แต่ถามว่าผลลัพธ์ออกมาดีไหมดีมาก
ปลูกมะละกอเนี่ยบางทีบ้านว่ามันมันไม่อยากให้มันสูงอ่ะทำไม
อ๋อพยายามอย่าให้มันอะไรมาบังมันส่วนใหญ่
ตัดค่ะ
ตัดยอดเหรอ
ตัดเลยค่ะ เดี๋ยวมันแตก
คือคือมันมีหลายวิธีแต่ต้องหาเหตุก่อน
อืม
เหตุมันคือว่ามันวิ่งหาแสง
อ่า
อ่าแต่มันไม่ได้หิวแสงนะ
อ่า
เราก็ต้องปลูกในที่ที่มันแบบไม่ต้องโหยหาแสง
อ่าครับ
ตรงแสงถ้าแสงมันเอียงมา
ก็หิวนะ
มันก็เตี้ย
ไม่งั้นทำอาหารไม่ได้
แต่ถ้าแสงมันอยู่ข้างบนเนี่ยมันต้อง
โอเค
ต้นกล้วยบังอะไรบังมันก็พยายามยืดสูง
ยืดให้อ๋อ
ก็ต้องตัดแบบที่เขาว่า
ที่บ้านหนู
เพราะบาง
ตัดเลย
เพราะบางคนเลือกไม่ได้ไงที่มันไอ้นี่ไปแล้ว แต่ถ้าเราเลือกได้เราหาที่มันอยู่ที่แสงไม่ถูกบัง
เพราะว่าบ้านเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วเราปลูกด้านหลังบ้าน
อันนั้น เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมี
ตัดเลยค่ะ
พูดเรื่องนี้มันมีหลายวิธี รู้ไหมว่าพอมันไปเรื่อยออกลูกครั้งนึงบางต้นอ่ะ ผมเอ็นมันเลยรดน้ำให้ดินชุ่มแล้วเอ็นเอ็นเสร็จปุ๊บหาอะไรผูกล็อกไว้
อืม
มันก็ออกเฉพาะข้างล่างนะ
อืม
มันมีหลายวิธี เพราะฉะนั้นแต่ละคนมีบริบทพื้นที่ไม่เหมือนกันหนึ่งตัดอย่างที่คุณบอกว่าสองปลูกที่แสงมันโอเคก่อน
จับมันเองนะ
ใช่ อย่างผมปลูกข้างต้นกล้วยอ่ะ
อ่า
ต้นมะละกอทำไมปลูกข้างต้นกล้วยรู้ไหมมะละกอมันชอบเป็นไวรัสวงแหวนเอง
อืม
มันต้องเนี่ยชาวบ้านถึงไม่ชอบปลูกมันต้องใช้ยาใช้อะไรเยอะไง
อืม
แต่ผมปลูกข้างต้นกล้วยไม่เคยเจอเลยผมได้กินทั้งปีเลย
อืม
กล้วยตรงไหนปุ๊บเอามะละกอไปวางที่จะเป็นมะละกออยู่หน้าแสงงงไหม
อืม
ปลูกตรงนี้ทิศตะวันออกอยู่ตรงนี้มะละกอปลูกตรงนี้
อืม
อ่าสมมตินี่เป็นต้นกล้วยเอามะละกอปลูกตรงนี้
อืม
เข้าใจยังครับแสงแสง
อืม
ไหนคะ
ทิศตะวันออกอยู่นี่
อ่า
กล้วยอยู่นี่มะละกอก็ปลูกตรงนี้
มะละกออยู่ข้างหน้า
ใช่ให้ให้ปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะโดนรากกล้วยได้ในอนาคตอ่ะ
อืม
เพราะว่ากล้วยมันมีจุลินทรีย์มากมายสัพพะจุลินทรีย์มันจะช่วยดูแลให้ไม่เป็นไวรัสวงแหวนนี่ไม่ได้พูดเล่นทำมาเป็นสิบปีแล้วมะละกอไม่ต้องใช้อะไรเลย ไม่เคยต้องไปเอาอะไรที่เกษตรที่บอกว่าเป็นเป็นชีวพันธุ์เออไม่เคยเลย
ปลูกใกล้กันอย่างนั้น
ใช้เทคนิคนี้ แล้วนี่เป็นภูมิปัญญาเก่าแก่
ห่างกันสักเท่าไหร่สักเมตรหนึ่ง
ห้าสิบเซน
ห้าสิบเซน
แปดสิบเซนกำลังดี เมตรเมตรหนึ่งต้นเล็กๆมันก็จะไม่โดนแต่เมตรหนึ่งอ่ะก็กำลังดี
อืม
คิดอยู่กับกล้วยอะไรครับ
อืม
อย่างกล้วยกล้วยถ้ากล้วยไข่ห้าสิบเซนก็ได้แต่ถ้ากล้วยน้ำว้าก็ควรจะสักเมตรหนึ่งเพราะว่าน้ำว้าส่วนใหญ่เราปล่อยหลาย ๆ ต้นได้ใช่ไหมเราไม่ค่อยแต่งต้นทิ้งถ้ากล้วยไข่เราจะตัดต้นมันก็จะกอไม่ใหญ่
อืม
เอาละนี่คือวิธีเก็บญี่ปุ่นไปไหนละ
ไปล้างเม็ดค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนี่แหละปันความรู้กันถือว่าเป็นเวิร์กช็อปที่ชวนคุยชวนคิดใครมีประสบการณ์อย่างพี่บอกนี่ก็ เออเขาเรียกนะอยู่ในแวดวงเก็บเมล็ดพันธุ์มาแนะนำเป็นเรื่องระบบเป็นอะไรได้ แต่อันเนี้ยคือเราอยากให้เก็บแบบง่าย
ปลูกมะเขือเทศบ้างไหมผมว่าปลูกมะเขือเทศแล้วไม่โตอ่ะแล้วมันชอบมีเพี้ยมีอะไร
อ๋อใช้หนูเก็บอะไรพันเนี่ยเก็บทุกอย่าง
เหรอ
หนูตามพี่โจนเนี่ยเอาไปช่วยเขาอบรม
เอาเลย
สอนกัน
เนี่ยโอเคต้องได้ละ
มัน คนละอันกันนะแต่พอมันโตขึ้น
คือแค่แค่ลมพัดอ่ะ ดอกจากอันนี้ไปติดอีกอันนึงก็จบแล้ว
เหรอ
มันจะกลายเป็นต้นเดียวกันเฉยเลย
อ๋อ
ค่ะ มันจะเป็น
มันจะเพี้ยนเพี้ยน
โดยอัตโนมัติ
อ๋อ
จะเห็นว่าโหระพาไอ้จะเห็นว่าแมงลักรสชาติโหระพาเลยค่ะ
อ๋อ
ๆฝรั่งอยู่สี่ลูก อยากให้ใช้มีดสะอาดไปล้างให้สะอาดแล้วผ่ากินก็ให้ได้สักแปดคน หรือว่าสิบคนก็ได้ฟังหรือไม่
เยื่อมันไม่หมด
น้ำเนี่ย
เยื่อเยื่อมันไม่หมดนะคุณสมบัติ
ไม่หมดล้างลงไปหลายๆรอบขึ้นมาพี่ เดี๋ยวก็ใช้ได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวกระดาษทิชชู่ซับอีกที
ได้ครับ อุ้ยเร็วไปไหนช่วยจะเอาไปช่วยจะเอาไป ช่วยจะเอาไป สมบัติ
ไหน
ช่วยจะเอาไป
ได้พี่
ช่วยจะไปเหวี่ยงใต้โคนเลย
เออ ใส่ถุงนั่นเลยนั่นแหละเอาไปเลย
เหวี่ยงใต้โคนเลย
ขึ้นมาอีกนะธรรมชาติไปเลย
แน่นอน
ขึ้นแล้วเราค่อยแยก
อืม บางคนถ้าพ่อปล่อยไปเลยแล้วก็
เคยกินยัง
เอาดินเอาดินกลบแล้วเวลาขึ้นมาแล้วก็แยกใช่ไหม
ไปไปไปร่อนบ้างไหม
อ๋อ
ร่อนร่อนใช่ไหมคะ
มะเดื่อชนิดนึง
อืม
มะเดื่อจิ๋ว
อืม
มันไหม
อืม
ลูกมันโดนน้ำโดนกระเทือนหมดเอาหนูทำนี้ก่อนตายแล้วให้ทุกอย่างเลย เดี๋ยวไม่เสร็จ
เอออย่าให้เน้นไอ้ชิงลูกชิง
กินเล่นกินเล่นกินเล่น
หรือชึงนะชิงชิงไม่รู้ชึงหรือ
ชิงชิงอ่ะมาใครอยากกินมะละกอ
ไปหลังร้านพี่มั้งเนี่ยฮะไปหลังร้านอ่ะเอาจานจานเขาเรียกอะไรถ้วยถ้วยเล็กอ่ะถ้วยแล้วมันมีจานรองถ้วยอ่ะเอาจานรอง
อืม
กี่ใบอ่ะใบเดียวพอจับขอบคุณค่ะ
เอาแล้วคุณฝุ่นยังไม่มา
คุณคุณยังล้างอยู่มั้ง ร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็เพาะ เดี๋ยวก็กำลังจะเพาะละเผื่อจะเล่นเล่นนิดๆหน่อยๆหรือว่าหลังมา
โอรู้แค่ว่าโอมาดู เมนเทแต่ทำถุงก๋วยเตี๋ยวเลยนะด้วยถุงก๋วยเตี๋ยวเลย โหด ไม่ของที่ คุยอ่ะ เป็นการทดลองของที่นี่ ที่วัด ของ ของใครคะนี่อันนี้ใครทำคะ
อ้อม บอกให้ผมก็บอก
ให้ให้ให้เหมือนมันมันกลายเป็นว่าพอมันสนุกตรงที่เหมือนทดลองวิทยาศาสตร์แล้วมันเห็นว่า มันมันเห็นมันเห็นว่าหลอดอะ มันควรเป็นแบบนั้น ถ้าเกิดเราจะทำการนำเสนอให้มันน่าตื่นเต้น เนี่ยมันไหลออกมาเป็นแบบ เด็กที่เห็นหรือคนที่เห็นมันจะแบบ มันดีกว่าเอ้ยข้างในถังฟ้ามีอะไร ก็เอาพูดถึงว่าคนที่มันยังไม่เคยเห็น ก็เขาก็เรียน ปัญหาคือไม่ดักไขมันก่อนพอไม่ดัก พอไม่ดักไขมันก่อน
ใช้ตะปูเจาะนี่เด้อแล้วก็โรย
นี่มะละกอ
แค่นั้น
ถ้าแบบมะเฟืองต้องปลูกนานแค่ไหนถึงจะได้ลูกกินอ่ะ
สามปีคุณสมบัติบอกเมื่อกี้
ต้นผมมาสามปี
เหรอ
อุ้ยเร็วนะพี่สามปีอ่ะ
เหรอ
ลืมอ่ะ
โอ้โห
หลานโตสามปีก็ได้
สามปีนี่ก็สามเดือนได้กินละ
อุ้ย
โอ้
อันนั้นใส่
อันไหนอันไหนใส่เม็ดแล้วจำไว้นะคะ
อันนี้ใส่แล้ว
อันนี้อันนี้
นี่มะละกอ
ที่ตลาดอ่ะ
มะเฟืองไหมคะ
นี่ยังไม่ได้นี่ให้ใส่ครับ
อันนั้นมะเฟืองมั้งน้องคุณ
อันนี้มะเฟือง
อืม
อ่ะใครจะทำอีกคะ
มะละกอ
ใครจะทำอีก
อ่ะไอ้จุจุเอาจุเอาไอ้นี่
สามปีมะเฟือง
เอามะละกอ
เอามะละกอ
ได้เลย
มะละกอไม่กี่เดือนก็ได้กินแล้วนะ
มะละกอเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
จุเอาไปเลยเหรอทำแล้วอ่ะ
จั่วกลับไปเลยค่ะ
อันนั้นลูกอะไรอะคะ
มะเดื่อ
อ๋อลูกฉีก
ใช่ไหม
ลูกชิ้น
แต่แต่ว่าผมว่า
เอาปะ
ที่บ้านมันมีค้าง
ป้าเอามะเฟือง
เราต้องเราต้องตัดให้มันไม่ให้มันทะลุมันทะลุค้าง
นี่นี่ใส่นี้ แล้วป้าเอามะเฟืองไปเม็ดเดียวเนี่ยมะเฟืองอยู่ในนั้นน่ะเม็ดหนึ่งเนี่ยนี่ไง
หรือไม่ก็ต้องโน้ม
ไปเห็นมะเฟืองไหม
เก่ง หนอนมันยังเข้าได้เลยอะพอไม่ใช่ค่ะ พอมันจะมีอย่างนี้ค่ะ เอ่อโตะอะไรนะเดี๋ยวก่อนแมลงวันทองอะค่ะ มันเจาะ แล้วเรามองไม่เห็นแผลเนาะแต่ไอ้พวกนี้มันชัดเนาะ มันเก่ง
แต่อันนี้มันอยู่ข้างในเลยนะมันอะไรอยู่
ใช่
ได้อะไรบ้างครับมะละกอ
ได้ได้ตัวสามอย่างเลย
สามอย่างเลย
เก่งเนาะธรรมชาติมันสร้างสรรค์บางทีอะเราบางทีอะเรา
ขออนุญาตนิดนึงดูตรงนี้นะ ขวดเนี้ยผมใช้ปลายมีดอ่ะจิกจึ๊กจึ๊กจึ๊กให้เป็นรูประมาณสี่รู
อืม
แล้วก็เอาน้ำเราถ้าเราไม่มีฟอกกี้เราก็อย่างนี้เลย
ง่ายๆ อืม
แค่เนี้ยดินไม่กระเด็นใช่ป่ะ
อืม
ที่ผมบอกให้ใช้ฟอกกี้เพราะกลัวดินกระเด็นแค่เนี้ย
อืม
ทำทุกวันประมาณ สี่ถึงห้า วันหรือวันเว้นวันก็ได้
อืม
เดี๋ยวเขาก็งอกเองเพราะเขาต้องการแค่ความชื้น
อืม
แต่ถ้ามีใบไม้แห้งโปะอีกหน่อยนึง
อ่า
ใบไม้แห้งโปะอีกนิดนึง ก็ยิ่งทำให้ความชื้นไม่ถูกขึ้น
ไว้ในร่มนะโอเค
ทำไมผมพูดใบไม้แห้งจ๋า
อ๋อเอ่อไอเนี่ยดินที่ฮาเวสก็มีมีขาย
อ่าโอเค
ดีมากเลยอ่ะ อยากให้ที่นี่มามีบ้าง
ที่นี่ครับ
อืม
โอเค
อืม
เขาทำเอง
จริงๆของเรามีแต่รอบเนี้ยก็ลืมเอามา
อ๋อ ร้านไหนอ่ะ
ทั้งสองร้านเลยร้านดินปรุงหนึ่ง
อ๋อ
ร้านนี้ก็มีคือจริงๆที่เนี้ยผมให้เสรีเรื่องอะไรเพาะปลูกอะ
ค่ะ
ผลไม้พืชผักแล้วก็อุปกรณ์วัสดุเพาะปลูกผมให้เสรีซ้ำกันได้
อืม
เพื่อเพื่อส่งเสริม แต่เผอิญลืมทั้งคู่
รอบหน้า รอบหน้าเอาเปลือกไข่มาได้